ครับผมอยู่กับเราครับช่องพลายถึงกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์พื้นที่ครับ บริเวณหลักของพลายโอเล่ครับ ว่าช่วงนี้เอาออกไปเดินครับ เอาไถมาครับเคลียร์พื้นที่ครับ ว่ามูลช้างเยอะครับต้อง เคลียร์พื้นที่ออกนะครับผม
ตัวกี่แล้วนะไป
แต่มันมันมีอยู่ชิ้นหนึ่งที่หาไม่เจอ
นี่ก็เป็นพี่น้องชาวช้างครับที่มาร่วมมือช่วยกันโอ้โห ดูก่อนครับดูก่อนครับ
มันหายมันหายชิ้นหนึ่ง โอ้ รอบแรกเลย
ครับโอเล่ครับ หลังจากที่พาเดินก็ ยืนอยู่ตรงนู้นครับ อาบน้ำมาครับออกพาเดินออกกำลังกายครับหลังจากที่ ตกมันสามเดือนนะครับ นะครับอยู่ไกลนู่นนะครับผม
มึงจะโดยยังอ่ะ
นู่นครับผม
กับข้าวไว้นั่นเลย
วันนี้ก็รอครับให้เขาเคลียร์พื้นที่ก่อนเสร็จก่อนครับ นี่ก็เป็น การช้างครับมาร่วมมือช่วยกันครับผม ก็ อยากที่เอา ลงน้ำมาครับก็ กินเราก่อนเพราะว่าเคลียร์พื้นที่ยังไม่เสร็จนะครับผม แต่ก็ต้องเดินดูอาการอีกไปเรื่อยครับผมเช็คอาการไปเรื่อยครับ นี่ช่องบัวบานนะครับ บาทก็มาด้วยครับวันนี้ ร้อนบ้างครับช่วงนี้ครับอากาศกำลังร้อนนะครับ หมูนช้างเยอะครับต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ ว่าสามเดือนนะครับผม มูลช้างเต็มเลยนะครับ เคลียร์พื้นที่ครับ ให้สะอาดนะครับ ดูครับมูลช้างสามเดือนก็เยอะเหมือนกันนะครับผมดูครับ ประมาณ หนึ่งหกโลนะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนเอาพายเรือมัดก่อนครับผม คอยดูตอนต่อไปนะครับผม เอาละครับทางนี้ก็เคลียร์พื้นที่นะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม คอยดูนะครับว่าตอนเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วเขาจะเอาพายเรือมามัดตรงไหนครับคอยดูด้วยกันครับผม เดี๋ยวรู้ตอนต่อไปเรื่อยๆนะครับ สงสัยจะต้องเอาพายเล่มัดไว้ตรงนี้ก่อนครับผมไป
อ๋อมันอ้อยบันดังเยอะ
ที่ต้นไม้นะครับผม เพราะว่าเวลา
ดังตะโกยเนาะ
เข้าออกได้ง่ายครับ ถ้าอยู่ตรงนู้นนะครับไม่มีต้นไม้ครับวันนี้ตรงนี้มัดต้นไม้ก็จะได้ป้องกันเซฟ ควานด้วยนะครับผมต้องมา มัดไว้ตรงนี้ครับต้นไม้นี่ครับผมที่เห็นนี่นะครับ มันเราก็ต้องเคลียร์ มูลช้างออกก่อนให้มันสะอาดนะครับ
ตัวนั่นน่ะ ตัวกระปุกที่เป็นที่น่ะ
นี่ก็จะเป็นช่องทองคำนะครับ
นี่ครับ ทีมงานของเราครับ
ครับ
งดเหล้านะครับ
ครับผม
มีแต่ทีมงานทีมงานนี้นะไม่กินเหล้ากันนะครับ
ครับผม
กินแต่ยาชูกำลังแค่นั้นนะครับ
ครับ
ใช่ครับช่วงนี้นะครับมีมาตรการตัวใหม่
พอ
อันนี้ก็หัวหน้าทีมงานนะครับ
ไม่ให้จ่ายไม่ให้แจกไม่ให้ขาย เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับเราก็เปลี่ยนมา
ครับ เป็นตั้งแต่ไหนเราก็ไม่กินแล้วครับทีมงานนี้เราไม่กินเหล้าครับ
กินอย่าพูดหลายเมื่อก่อนก็กินอยู่
ใครกินตะหมอกินนะ
กินทุกคนนั่นแหละ
โอ้ยอย่าบ้าเลยตะหมอเผากันแล้วนี่ผมไม่ได้กินครับกินตะหมอคนเดียวนะครับ
อ่า
โอ้
อ่าครับ
ได้
ผมเลิกแล้ว
เออ
อ่าครับ
ตั้งตั้งแต่มี
เอาเมื่อก่อนเมื่อก่อน
โอ้เมื่อยี่สิบปีที่แล้วยอมรับอยู่
กำลังมาเศร้าได้สามเดือนบอกคืออะไรล่ะ
ตั้ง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 แต่มีโครงการงดเหล้าเข้าพรรษามานี่หมู่บ้านของเรารู้สึกว่าจะงดเหล้าเกือบหมดกันทุกคนเลยนะครับ
ครับดีมากครับ
ก็มันเป็นนโยบาย
ครับ
เนี่ยเป็นผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่ดีก็เป็นอย่างนี้แหละ
ครับผมครับผม
ผู้ใหญ่พางด
แต่เหลืออยู่อย่างเดียวครับ
เหลืออะไรครับ
ผู้ใหญ่ไม่หยุดกินนี่แหละครับ
อ๋อ
เอาก็เดินตอนไหน
แต่ลูกว่า เอ้าลูกบ้านหยุดกินหมดแล้ว
ไม่ใช่พี่คำได้กินกินเหล้ากินนั่นนะโสมทุกวันให้กินโสม
โอ้กินชม
โสม
ครับผมโสมครับ
อ่ะโอ้
ไม่ใช่กินเหล้า
ผมไม่รู้
ครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ครับผม
เข้าใจผิด
กินโฉมกินโฉม
กินชมโอ้
เพราะว่าเป็นยาบำรุงร่างกายครับโสมครับผมครับครับ
ครับผมครับผม
อ่ะโสม อ่ะเกาหลีตังกุยจ้ะ เขาได้มาจากประเทศเกาหลี
ครับ
เสียหายหมดเลย อ่าช่วงที่เขากำลัง ประกาศนะครับให้ ให้ ไม่ให้แจกจ่ายไม่ให้ขายแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับ โอ้เนี่ยเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองผู้เฒ่าแม่เฒ่าปู่ย่าตายายปู่ย่าตาทวดเอ้ย
มันก็ดีหมดแล้วครับเพราะว่าถ้าเราหยุดได้ก็ดีต่อสุขภาพดีต่อ
ใช่ครับใช่ครับผม
ครอบครัวของเราครับเงินก็ประหยัด
อ่าอันนั้นมันก็
สุขภาพของเราก็ดีนะครับ
ใช่ครับคนที่ไม่กินเขาก็พูดอย่างนั้นแหละครับแต่คนที่กินก็บอกว่า ตามเพลงมีนะเขาบอกว่า กินเหล้าให้เป็นยากินสุราให้เป็นประโยชน์มันก็ สุราเหล้ามันมีทั้งประโยชน์มันมีทั้งโทษ
ครับ
กินน้อยให้ประโยชน์กินมากให้โทษ
ครับผม
ครับ อ่าเดี๋ยวจะกินนะ ฮะเดี๋ยวจะกินนะ
กินแล้ว
โอ้ยเย่เย่เย่
ครับ
เอาละครับฝากช่องหน่อยนะครับ
จาน แซวกันเล่นครับอย่าลืมครับช่อง
ฝากช่องหน่อยครับฝากช่องหน่อยครับ
พลายทองเงินนะครับ
ครับ
อย่าลืมติดตามครับในทีมงานของเราช่องพลายทองเงินนะครับช่วยกด
ทอง ทองคำนะครับไม่ฝากหรอครับ
ทองคำก็ฝากครับแต่นี่เป็น
อย่าลืมนุ่นเสกนะครับ
ช่องของพลายทองเงินครับ
เดี๋ยวให้ทองคำไอ้ฝากเสร็จก่อน
อ่าครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ทองคำฝากก่อนครับ
subscribe ให้ทุกๆช่องทางนะครับสวัสดีคร
ครัับขอบคุณครับต่อไปช่องครับหัวหน้าใหญ่
บ
ครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ
ครับผม
อ่า ดูช่องพลายทองเงินแล้วก็ฝากกดติดตามช่องพลายหนุ่มเสกด้วยนะครับ
ครับผม
ให้กำลังใจเรานะครับทีมงานคนเลี้ยงช้างนะครับไม่ทิ้งไม่ทิ้งกันนะครับความสามัคคีคือพลังนะครับ วันนี้เราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับอย่าลืมนะครับติดฝากติดตามเราด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครั
คร บผมสัวัสดีครับ
บ พูดไม่ค่อยออกนะครับตอนนี้อาโซดากำลังจะเข้าปาก
อีเลยเลยเป็นเลยจ๋า
พูดสั้นกับบ้านแต่ตา ผู้ยายช่วยสั้นกับบ้าน
หนู
เนี่ยไปไหนเนี่ยไปไหนจี
เอาไปกินครับ
เอาไปให้พวก
นี่ช่องอะไรช่องอะไรนี่ช่องอะไรนี่
เออเออ ดีแล้วลูก อินเฟนเวอร์ครับฝากติดตามด้วย
โอ้ พูดใกล้หน่อยไปเลยเขาไม่ยิน
ไม่เอาไปอีกละจี อ่ะ ซื้อโซดากับเอ็มร้อยไปให้พวกเขากินอยู่นู่นไปละ ไปอีกสองสองสองขวด
สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม และสุดท้ายก็อย่าลืมครับกดแชร์กดไลค์ครับกด subscribe กดกริ่งนะครับ ในช่องพลายทองเงินนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม
เออเอาคันเดียวก็ได้
สำหรับคลิปวันนี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับ
ไปเอามาอีก